มนุษย์ไฟฟ้าอัศวินพิทักษ์โลก season 2 ตอนที่ ยี่สิบห้า ความยั่งยืนในการอยู่ร่วมกันของชุมชนกับโรงไฟฟ้าชีวมวล
พ่อคะ โรงไฟฟ้าชีวมวลมีข้อดีตั้งเยอะ ทำไมคุณลุงคุณป้าเขาถึงไม่อยากให้มีล่ะคะ
อาจเป็นเพราะว่ายังไม่ได้รับความรู้ความเข้าใจที่มากพอก็ได้นะลูก
ถูกต้องครับ การยอมรับโรงไฟฟ้าชีวมวลของชุมชนมาจากปัจจัยหลายตัวแปรครับ ไม่ว่าจะเป็นความกังวลเกี่ยวกับผลกระทบด้านสิ่งแวดล้อม ด้านสุขภาพ ดังนั้นการที่โรงไฟฟ้าชีวมวลจะสามารถอยู่ร่วมกับชุมชนได้อย่างยั่งยืนหรือไม่นั้น นอกจากต้องมีการบริหารจัดการที่ดี โปร่งใส ปฏิบัติตามหลักเกณฑ์มาตรฐาน และกฎข้อบังคับของคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงาน หรือกกพ.แล้วสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยคือ การให้ความสำคัญกับชุมชนรอบโรงไฟฟ้าครับ ยังไงหรอคะ ก็เช่น ให้องค์ความรู้เพื่อสร้างการยอมรับ ชี้ให้เห็นถึงประโยชน์ของโรงไฟฟ้าที่มีต่อชุมชน และความมั่นคงด้านพลังงาน รวมถึงรับฟังความคิดเห็นจากประชาชนในพื้นที่ ให้ข้อมูลที่ถูกต้องเป็นจริง ไม่บิดเบือน เพื่อสร้างความเข้าใจและความเชื่อมั่นให้กับชุมชน จัดให้มีทุนสนับสนุนเพื่อให้ชุมชนนำไปประกอบกิจกรรมต่างๆ รวมถึงสร้างชุมชนสัมพันธ์ เพื่อการอยู่ร่วมกันอย่างเกื้อกูลซึ่งกันและกัน นอกจากนี้ยังมีหลายพื้นที่เกิดเป็นโรงไฟฟ้าชีวมวลชุมชนขึ้น โดยชุมชนจะเข้ามามีส่วนร่วมซื้อขายวัตถุดิบ และเข้าถึงสิทธิ์ในการดำเนินงานของโรงไฟฟ้าผ่านระบบสหกรณ์หรือวิสาหกิจชุมชนครับ
ดีเลยครับ ให้ชาวบ้านมีส่วนร่วมแบบนี้
ใช่ค่ะ เราจะได้มีโรงไฟฟ้าจากพลังงานสะอาดเยอะๆเลย ครับผมใช้พลังงานสะอาดเพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นของทุกคน Clean Energy for Life วันนี้ไปก่อนนะครับ